เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก็มาถึงคำถามตรวจสอบตนเองหน้าที่ 158 กันแล้วนะครับผม โดยเขาให้เขียนบรรยายวาดภาพหรือผังมโนทัศน์สิ่งที่ได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้นั่นเองครับผม ซึ่งสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้นะครับ ก็เริ่มจากสิ่งแรกเลยครับผมก็คือเกี่ยวกับตำแหน่งของวัตถุ ระยะทางของวัตถุ และก็การกระจัดของวัตถุนั่นเองครับ โดยตำแหน่งของวัตถุก็คือจุดที่วัตถุอยู่ในตอนเริ่มต้น แล้วก็ตอนสิ้นสุดครับผม โดยจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งก็ต่อเมื่อมีการกระจัดเกิดขึ้นนั่นเองครับ และระยะทางของวัตถุก็คือระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ทั้งหมดนั่นเองครับ การกระจัดของวัตถุก็เป็นระยะที่สั้นที่สุดระหว่างจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของวัตถุครับผม สามารถพอแล้วก็เขียนตามได้เลยนะครับ โดยเพื่อให้เห็นภาพได้มากขึ้นพี่ก็ยกตัวอย่างสถานการณ์ดังนี้ครับผม โดยสมมุติว่าน้องๆเนี่ยทำการเดินไปด้านหน้า 5 ก้าวนะครับ ก็คือน้องๆเนี่ยได้ทำการเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B ซึ่งระยะทาง 5 ก้าวนั้นก็จะเป็นทั้งระยะทางและก็การกระจัดครับ เพราะว่าน้องๆเนี่ยได้เดินทางจาก A ไป B เป็นระยะทางที่สั้นที่สุดก็คือเป็นเส้นตรง แต่ทีนี้ลองคิดในกรณีที่น้องๆเนี่ยทำการอ้อมดูนะครับ สมมุติน้องๆเนี่ยเดินขึ้นบน 7 ก้าว เดินไปทางขวา 3 ก้าว แล้วก็เดินลงมา 5 ก้าว แล้วน้องๆถึงจะถึงจุด B จุดเดิมที่น้องๆเคยเดินได้จากการเดิน 5 ก้าว น้องๆก็จะได้ว่าระยะทางเนี่ยก็คือ 15 ก้าว ก็คือการที่เรา7บวก3บวก5ทั้งหมดนั่นเองครับ แต่การกระจัดนั้นก็จะเป็น 5 ก้าวหรือคือระยะทางที่สั้นที่สุดนั่นเอง ซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าการที่จะทำให้การกระจัดและระยะทางเท่ากันก็คือเดินเป็นเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดนั่นเองครับผม แล้วคือตราบใดที่ยังมีการกระจัดนะครับ ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่งนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าระยะทางเนี่ยเป็นสิ่งที่มีแค่ขนาดครับ แต่การกระจัดจะต้องมีทิศทางจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดนั่นเองครับผม โดยถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยทำการเดินอ้อมเป็นวงกลมแล้วกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิม ระยะทางที่น้องๆใช้ในการเดินอ้อมทั้งหมดก็จะเป็นระยะทางครับ แต่การกระจัดก็จะได้ศูนย์เพราะว่าน้องๆเนี่ยทำการเริ่มที่จุด A แล้วก็สิ้นสุดที่จุด A ก็คือไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งนั่นเองครับผม การกระจัดก็เลยเป็นศูนย์เพราะระยะทางที่สั้นที่สุดจากจุด A ไปจุด A ก็คือไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยครับ ทีนี้เราก็จะเอาระยะทางการกระจัดนี้มาหาอัตราเร็วและความเร็วกันต่อครับ โดยอัตราเร็วนั้นก็คือระยะทางส่วนเวลา ก็คือจะมีแค่ขนาดนั่นเองครับผม แต่ว่าความเร็วก็คือการกระจัดส่วนเวลา ก็คือเป็น ระยะทางที่สั้นที่สุดจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุด โดยเป็นเส้นตรงนั่นเองครับผม เพราะการเป็นเส้นตรงก็คือมันจะสั้นที่สุดครับ โดยความเร็วก็จะมีทั้งขนาดและก็ทิศทางว่า เดินทางไปทางไหน ซ้ายหรือขวา การกระจัดจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดมีทิศทางเป็นยังไงนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น นี่ครับ อัตราเร็วเฉลี่ยระหว่างจุด A ไปจุด B ก็จะเห็นได้ว่ามีการเคลื่อนที่จากจุด A ไป C ไป D ไป B ระยะทาง 50 100 และก็ 150 เมตร โดยทั้งหมดเนี่ยใช้เวลา 300 วินาที จะได้อัตราเร็วเฉลี่ยก็คือเป็น 300 ส่วน 300 เมตร ส่วนด้วย 300 วินาที ก็คือเป็น 1 เมตรต่อวินาทีครับ ก็คือเอา 50 บวก 100 บวก 150 แต่ถ้าเราจะหาความเร็วเฉลี่ยเนี่ย เราก็ต้องหาการกระจัด ก็คือเป็นจากเราเริ่มต้นที่จุด A สิ้นสุดที่จุด B แล้วก็ทำการลากเส้นตรงจาก A ไป B ได้เลยครับผม พอลากเส้นตรงได้แล้วเนี่ย เราก็มาวัดดูว่าการกระจัดนั้นเป็นเท่าไหร่ ก็คือในที่นี้ก็คือได้ 150 นะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วเฉลี่ยก็คือเป็น 150 ส่วน 300 ก็คือเป็น 0.5 เมตรต่อวินาที มีทิศทางไปทางขวานั่นเองครับ ซึ่งนี่คือทั้งหมดที่ได้ใน บทเรียนนี้นะครับผม ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ครูบอกให้ดูคลิปความรู้นี้ เพื่อนบอกอันนี้ดีคลิปนั้น ที่บ้านบอกดูคลิปเนี้ย ด้วยละกัน หนูเลยดูทุกวันเอย